สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sasinipa Dangkul นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของพลังงานชีวมวลค่ะ เมื่อพิจารณาแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องพิจารณาข้อดีและข้อเสียทั้งหมดของแหล่งพลังงานค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นข้อดีค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือจะเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ ที่สามารถผลิตได้อย่างไม่จำกัดค่ะ 2. เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ 3. นะคะ เป็นการช่วยลดขยะจำพวกพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ เช่น แกลบ ชานอ้อย ฟางข้าว เป็นต้นค่ะ 4 นะคะก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีคาร์บอนที่เป็นกลางอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อเสียค่ะหนึ่งเลยนะคะ ชีวมวลเป็นแหล่งพลังงานที่มีราคาแพงหรือว่าราคาสูงนั่นเองค่ะ 2นะคะต้องมีเนื้อที่กว้างขวางเพื่อผลิตพลังงานชีวมวลค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ